กล่องสุ่มตัวรับ สี่สิบเก้า บาทจะได้รหัสหรือไม่ไปดูกัน เอ้า ได้เฉยทุกคน ไหนเราไปดูดิว่าได้ตัวอะไร โอ้ ได้เป็นอีกิตเลยเหรอ DzeedShop มีไก่เพชร ไก่มิติ ไก่ตัวรับขายราคาถูก และรับกด game pass map anime vanguards ด้วย ใครสนใจลิงก์ใต้คลิป DzeedShop เท่านั้น
เมื่อผมสุ่มหานิสัยโดยไม่ย้ายเซิร์ฟ
หาอะไรให้ใครเดียอาคาสะเหรอเบจิต้า เรามาเราอยู่แค่เซิร์ฟเดียวพอไหมว่าจะออกอะไรไหมเราจะไม่ย้ายเซิร์ฟนะทุกคน เราอยู่เซิร์ฟเดียวอะเชีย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 
Wait a minute,
อื
get it how you live it.
ม
Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods, top notch hoes get the most, not the lesser.
โอ้ย เอ้ย
Straight terror, product of your errors, pushing culture.
รัวรัวก็แตกอ่ะเอ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยสามลุงเชี่ยเชี่ยสุดนี้เป็นเชี่ยอืมน่าเป็นเดดไอนี่เอ้ยถ้าถ้าเป็นโมนานี่คือแบบหืมแตกนะเนี่ย แตกนะเนี่ยเซิร์ฟเดียวสามลุงอ่ะ